หัวข้อถัดมาข้อที่ 3 เป้าหมายชัด เท่ากับเรดาร์ชัด สมองของเราเปรียบเหมือนเรดาร์ที่คอยสแกนหาสัญญาณตลอดเวลา แต่สิ่งที่มันจะสแกนเจอก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสั่งให้มันหาค่ะ หากเป้าหมายไม่ชัดเจน สมองก็ไม่รู้ว่าต้องโฟกัสตรงไหน โอกาสที่เข้ามาจึงเหมือนลอยผ่านไป โดยที่เราไม่ทันเห็น แต่ถ้าเป้าหมายชัดเจน สมองจะเลือกกรองข้อมูลเฉพาะที่เกี่ยวข้องมาให้เราเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ วิธีฝึกให้เป้าหมายชัด คือการใช้หลัก SMART หรือแปลเป็นไทยก็คือ เฉพาะเจาะจง วัดผลได้ เอื้อมถึงได้ สอดคล้องกับชีวิต และมีกรอบเวลาแน่นอนค่ะ เป้าหมายแบบนี้จะกระตุ้น RAS ในสมองให้โฟกัสได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ อีกวิธีคือการเขียนเป้าหมายออกมา เพราะการเขียนคือการประกาศชัดๆต่อสมองว่า นี่คือสิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ ตัวอย่างเช่น เขียนว่า ในอีก 90 วัน ฉันจะขายสินค้าออนไลน์ให้ได้กำไร 10,000 บาทต่อเดือน แล้วอ่านทุกเช้า สมองจะปรับโฟกัส ให้เห็นโอกาสที่พาคุณไปถึงเป้านี้ค่ะ การทำ vision board หรือบอร์ดภาพก็เป็นอีกวิธีที่ทรงพลังมากนะคะ การที่คุณได้เห็นภาพเป้าหมายซ้ำๆทุกวัน เช่น รูปสินค้าที่อยากขาย ยอดขายที่อยากทำได้ หรือภาพชีวิตในฝัน มันจะเป็นเหมือนการโปรแกรมซ้ำๆเข้าไปในสมองว่า ต้องคอยหาเส้นทางพาเราไปถึงให้ได้ค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการแบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็น milestone เล็กๆ การมีเป้าย่อยจะทำให้สมองเห็นความคืบหน้า และมีแรงผลักดันไม่ให้เราท้อค่ะ คุณยังสามารถใช้เทคนิคการจินตนาการ หรือ visualization ทุกวัน โดยนั่งเงียบๆ แล้วนึกภาพตัวเองกำลังทำตามเป้าหมายสำเร็จ เช่น เห็นยอดเงินโอนเข้าบัญชี วิธีนี้ช่วยให้สมองเชื่อว่าเป้าหมายเป็นจริงได้ และจะทำงานเบื้องหลัง เพื่อพาเราไปหาสิ่งนั้นค่ะ คุณควรทบทวนเป้าหมายสม่ำเสมอ ทุกสัปดาห์ควรถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำไปสอดคล้องกับเป้าหมายหรือยัง ถ้าไม่ก็ต้องปรับใหม่ให้ตรงทางค่ะ เพราะเป้าหมายไม่ได้เป็นสิ่งตายตัว แต่เป็นเข็มทิศที่ปรับได้เสมอ บทเรียนคือ เป้าหมายที่ชัดเจน คือการสั่งสมองให้โฟกัสเฉพาะสิ่งที่พาเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ ยิ่งเป้าหมายชัดมากเท่าไหร่ โอกาสก็จะยิ่งเด่นชัดขึ้นในสายตาเราเท่านั้นค่ะ